กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภานะคะ ดิฉันนางสาวชญาน์นันท์ ติยะตระการชัยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ท่านผอ ดี ที ไอ ค่ะ ที่วันนี้กรุณามากล่าวรายงานนะคะ ดิฉันมีบางประเด็นที่อยากจะตั้งข้อสังเกต แล้วก็ขออนุญาตเสนอแนะนะคะ ประเด็นที่หนึ่งค่ะ ดิฉันเชื่ออย่างยิ่งนะคะ การทำใดๆก็ตาม ไม่มีคนไม่มีเงินงานไม่เกิด เพราะฉะนั้นประเด็นแรกที่ดิฉันอยากจะขอตั้งข้อสังเกตก็คือในเรื่องของงบประมาณค่ะ ดิฉันสังเกตย้อนหลังไป สิบ ปีที่แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งบประมาณที่ใช้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท แต่พอมาปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือเพียงแค่ สี่ร้อย ล้านและ ห้าร้อย ล้านบาทนะคะ ดิฉันไม่ทราบว่าประเด็นสำคัญคืออะไร ถ้าเป็นไปได้ ถ้าท่านผอ.สามารถชี้แจงได้ ถึง rationale ในการที่ถูกตัดงบประมาณได้จะเป็นพระคุณเลยค่ะ แล้วประเด็นต่อไปที่ดิฉันอยากจะพูดถึงในเรื่องงบประมาณ สี่ร้อย ล้านบาท ห้าร้อย ล้านบาท หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ดูแล้วรู้สึกเหมือนเยอะ แต่มันจะดีมากเลยนะคะ ถ้าเราจะได้ข้อมูล benchmark กับประเทศอื่นๆว่าไม่ว่าจะเป็น Southeast Asia ก็ตาม หรือจะเป็น Global ก็ตามว่าประเทศต่างๆ ใช้งบประมาณอยู่เท่าไหร่ในการพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ เพราะตรงนี้จะเป็นมีนัยยะ แล้วมันจะโยงไปสู่เรื่องของ เค พี ไอ และ Outcome ที่เราต้องการ เค พี ไอ ผลงานที่ท่านได้ชี้แจงให้เราฟัง เป็นที่ประจักษ์ค่ะ แล้วก็ดีใจว่าวันนี้ประเทศไทยเรามีความคืบหน้าก้าวหน้าแต่อย่างไรก็ตาม มันจะดีมากเลยค่ะ ถ้าท่านจะกรุณาเปรียบเทียบว่า Synergy ที่เกิดขึ้น Total Saving ของเรา ยกตัวอย่างเช่น ยาง เอ่อ ยางล้อ ยางเกาะ ดิฉันอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกต้องเป๊ะๆ ทราบว่ามีการประหยัดเงินงบประมาณไปเยอะมาก แต่ถ้าท่านสามารถเล่า Impact ตรงนี้ให้ฟังนะคะ ว่าเรามี saving ในเรื่องการที่ต้องไปซื้อจากต่างประเทศมา แล้วมาผลิตเองในประเทศไทยเนี่ยเป็นมูลค่าเท่าไหร่ เทียบกับงบประมาณเรียกว่า สิบ ปีย้อนหลังไปเนี่ยค่ะ ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทเนี่ย มัน balance แล้วเป็นยังไงนะคะ เราอยากเห็นภาพทางประโยชน์และประหยัดด้วย ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเดียว แต่คงจะต้องมีเรื่องของ outcome มากกว่า output นะคะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะขออนุญาตพูดต่อก็คือในเรื่องของข้อเสนอแนะค่ะ ดิฉันไม่แน่ใจว่า strategy ของ ดี ที ไอ คืออะไร ถ้า strategy แนวทางในการปฏิบัติของสถาบัน มองว่าการพัฒนาไม่จำเป็นต้องทำ อาร์ แอนด์ ดี แต่ทำ ซี แอนด์ ดี ได้ มีมากน้อยแค่ไหน ดิฉันเชื่อว่ามีนะคะ แต่จะดีไหมคะ ถ้าเรามี Alliance ที่เป็นต่างชาติที่ประสบความสำเร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางค่าย ยู เอส หรือทางค่ายจีนก็ตาม เพราะประเทศเหล่านี้มี innovation มากมายในเรื่องของ defense national defense ไม่ว่าจะเป็น robot หรืออะไรก็ตาม มันจะช่วยทำให้ speed speed ในการผลิต innovation ต่างๆ มันไปได้รวดเร็วขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ อย่าง robot เก็บระเบิดภาคใต้อะค่ะ ถ้าไม่ผิดดิฉันได้ยินมาตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว แล้ววันนี้เรายังพูดถึงเรื่องของ robot เก็บระเบิดอยู่ เป็นไปได้นะคะ ซึ่งความรู้ของดิฉันอาจจะขาดตอนไป ก็ต้องขออนุญาตให้ท่านผอ.ช่วยอัปเดตด้วยว่า จริงอยู่ตัวตัวเดียว robot ตัวเดียว แต่ในเวลาที่ผ่านไปเทคโนโลยีที่ไป add on กับเจ้าตัวนี้อาจจะมากขึ้นก็ได้ แต่อยากจะเห็นเป็นรูปธรรมที่เป็นเชิงประจักษ์นะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ time to market ด้วยนะคะ อันต่อไปที่ดิฉันจะอาจจะขออนุญาตพูดต่อก็คือว่า ในเมื่องบประมาณถูกตัดไปเยอะขนาดนี้ แล้วเราจะอยู่ต่อไปได้ไหม มันจะทำให้ด้วยเงิน ห้าร้อย ล้านบาทที่เราได้รับงบประมาณดิฉันไม่เห็นภาพ หกเจ็ด นะคะ เพราะเผอิญอาจจะมีการอนุมัติงบประมาณเลทนิดนึง ท่านก็เลยไม่ได้โชว์ให้เราดูนะคะ ถ้ามันยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไป การพัฒนานวัตกรรมต่างๆ มันไม่ใช่ทำแล้วมันได้แค่ข้ามคืน มันใช้ระยะเวลามากในการพัฒนา อันนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ แล้วถ้าเป็นเป็นเช่นนี้ต่อไป อนาคต ห้า ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง ดิฉันอยากเห็นภาพในแง่ของ ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้านะคะของ ดี ที ไอ ว่ามองว่าประเทศเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการปกป้องป้องกันประเทศขนาดไหนนะคะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านเรารอบรอบตัวเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ